เฮ้ย ค้อน
เอ้าเด็กๆทำอะไรกันน่ะ
ไม่มีอะไรค่ะพ่อ หนูกับพี่ปิ่นกำลังออกไปเล่นกันพอดีอะ
อ๋องั้นเหรออย่าเอาอุปกรณ์พ่อมาเล่นนะลูกโดยเฉพาะค้อนน่ะ ถ้าเอามาตอกเล่นระวังตาจะบอดนะลูก
ระวังจะโดนมือนะ เอาล่ะฉันจะตอกแล้วนะ เฮ้ยเดี๋ยว เธอไม่กลัวจะตาบอดเหมือนที่พ่อบอกเหรอ โห มันจะเป็นจริงได้ยังไงบ้าหรือเปล่า หนึ่ง สองสามยะอ้อ เราจะเล่นอะไรดีอะเล่นมาหมดแล้ว งั้นเอางี้ปะในบ้านแล้วน่ะมีอุปกรณ์ช่างของพ่อด้วยนะ เราไปเอามาเล่นกันไหม เอาสิ นี่ไง เปิดดูเลย เฮ้ย ค้อน จะเอาไปทำอะไรดีอะไม่กลัวพ่อเห็นเหรอ มาถึงขนาดนี้ก็ต้องเล่นแล้วล่ะ
เอ้าเด็กๆทำอะไรกันน่ะ
ไม่มีอะไรค่ะพ่อ หนูกับพี่ปิ่นกำลังออกไปเล่นกันพอดีอะ
อ๋องั้นเหรออย่าเอาอุปกรณ์พ่อมาเล่นนะลูกโดยเฉพาะค้อนน่ะ ถ้าเอามาตอกเล่นระวังตาจะบอดนะลูก
ทำไมถึงจะตาบอดเหรอใบหยก ช่างมันเถอะน่าพ่อคงพูดให้เรากลัวแหละ แต่ที่สำคัญเรามีค้อนไว้เล่นแล้ว ใบหยกฉันเจอตะปูแล้ว อืม ตรงนี้ฉันก็เจอไม้แล้วเหมือนกัน อะเร็วเร็วเร็วมาเลยมาเลย ระวังจะโดนมือนะ นิ่งไว้ นิ่งไว้ เฮ้ย เธอไม่กลัวจะโดนมือเหรอ ช่างมันเถอะน่าเอาล่ะฉันจะตอกแล้วนะ เฮ้ยเดี๋ยว เธอไม่กลัวจะตาบอดเหมือนที่พ่อบอกเหรอ โห มันจะเป็นจริงได้ยังไงบ้าหรือเปล่า หนึ่ง สองสามยะอ้อ เฮ้ยใบหยกเห็นไหม ตาบอดอย่างที่พ่อบอกจริงๆด้วย โอ้ยตาฉัน เห็นไหมที่พ่อบอกว่าระวังตาบอดนะมันเป็นจริงจริงๆด้วย
เฮ้ยใบหยก
พ่อ พ่อ พ่อช่วยหนูด้วย
นั่นไงพ่อบอกแล้วไง
พ่อคะน้องตะปูมาตอกแล้วโดนตาตัวเองค่ะ โอ้ยพ่อ เลือดออกเลยค่ะ
เห็นไหมเนี่ยไม่เชื่อพ่อว่าถ้าเอาค้อนมาเล่นมันจะตาบอดนะลูก
หนูน่าจะเชื่อพ่อตั้งแต่แรก หนูไม่น่าทำแบบนี้เลยค่ะ คอนนี่ หนูไม่น่าเอาของพ่อมาเล่นเลย
ต่อไปนี้เวลาพ่อพูดอะไรต้องฟังนะลูกนะไปไปปิ่นมุกเดี๋ยวพ่อโทรเรียกรถพยาบาลแล้วพาน้องไปโรงพยาบาลกันเร็วไป
ได้ค่ะพ่อ
ไปไปรถพยาบาลจะมาแล้วไป
อย่าเอาอุปกรณ์ช่างของพ่อมาเล่นถ้าเอามาเล่นอาจจะเกิดอันตรายขึ้นก็ได้ไม่ว่าจะโดนนิ้วโดนมือโดนหัวโดนตาหรือแม้กระทั่งขาขาดได้จำไว้นะครับน้องๆว่าอันตรายเกิดขึ้นได้ทุกที่